สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักร้าน Zoom Camera นะครับเราคือตัวแทนจำหน่ายกล้องประกันศูนย์ทุกยี่ห้อครับผม
และที่สำคัญนะคะ มีอุปกรณ์ให้เลือกมากที่สุดด้วย ใครหาของตัวไหนไม่เจอเนี่ย มาหาได้ที่ Zoom Camera ค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Zoom Camera Review ครับผมโนดครับผม
แพทค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาทำหน้าที่ในการรีวิวกล้องน้องใหม่ Sony ZV-1 ครับผม
กล้อง Sony ZV-1 นะคะ กล้องน้องใหม่จากทาง Sony เลยนะ ก็จะเป็นตัว Compact นะคะ หน้าตาเนี่ยเขาก็จะคล้ายคลึงกับตระกูล RX Series นะคะ แต่ว่าทาง Sony เนี่ยบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่ตระกูลเดียวกันนะคะ เขาจะเป็นกล้องที่ออกแบบมาเพื่อคนที่ชอบถ่ายวิดีโอโดยเฉพาะนะคะ อารมณ์จะแบบ casual หน่อยๆ เนาะ ตามชื่อกล้อง ZV นะคะ ที่ย่อมาจาก Video Camera for Generation Z นั่นเองนะคะ
นั่นก็คือ Generation ของพี่นั่นเอง
หนูว่าพี่น่าจะเลยมานานแล้วแหละ
เอาเหรอโอเคช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะเนาะ ซึ่งในส่วนของราคานะคะ ถูกมาก
ครับ
22,990 บาท ทอน 10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ 22,990 บาททอน10 บาทคืออะไรวะ
ก็คือ 23,000 ทอน 10 บาท
โอเคครับผม
ถือว่าถูกมาก โอเค
ในส่วนของสเปคนะครับผมจะพูดแค่ key spec นะครับไม่ได้ลงลึกมากนะครับถ้าใครอยากรู้สเปคเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ที่อยู่ใน description ได้ครับผม หลักๆแล้วนะครับกล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะครับความละเอียดในภาพนิ่งจะอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลสามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้สูงสุด 24 เฟรม per sec นะครับในส่วนของวิดีโอนะครับจะสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 4K 30 เฟรม per sec นะครับแล้วก็ Full HD 120 เฟรมครับผมที่สำคัญนะครับมีช่องไมค์ 3.5 มิลลิเมตรนะครับสำหรับต่อไมค์ได้นะครับเพื่อคุณภาพเสียงที่มากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็การใช้งานแบบหลากหลายนะครับแล้วแต่รูปแบบงานของแต่ละคนนะครับสุดท้ายนะครับก็จะมีช่อง HDMI มาให้ด้วยนะครับจะเป็น Clean HDMI ด้วยนะครับสามารถเชื่อมต่อออกไปไลฟ์สดนู่นนี่นั่นทำได้หมด
ค่ะ ก็มาในส่วนของรูปร่างหน้าตากันบ้างนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ รูปร่างหน้าตาของเจ้าตัวนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับกล้อง RX นะคะ ที่ขนาดเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่ว่าตัววัสดุเนี่ยจะต่างกัน ก็คือตัว RX เนี่ยเขาจะมีความเป็นโลหะนะคะ จะดูพรีเมียมกว่า แต่ว่าตัว ZV-1 เนี่ยเขาจะเป็นพลาสติกที่เกรดสูงนะ ไม่ได้ก๊อกแก๊งหรือว่าไม่ได้ป้องแปงนะคะก็คือถ้าไม่เคยจับตัว
ครับ
RX มาก่อนเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้มันก็โอเค มันก็ใช้ได้นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่มเติมนะครับตัว RX เนี่ยเขาจะมีตัว Viewfinder ด้วยแต่ว่าตัว ZV-1 ไม่มี
อันนี้ก็ต้องเลือกดูนะว่าใครต้องการใช้ตัว
ส่วนใหญ่ถ่ายวิดีโอไม่ค่อยได้ใช้ แต่ว่าถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยเวลาถ่ายกลางแดดเนี่ยก็อาจจะใช้กันบ้างก็ว่ากันไป
ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ใช้จอกันซะส่วนใหญ่อะเนาะ อีกสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนในกล้อง ZV-1 ตัวนี้นะคะก็เป็นในส่วนของจอซึ่งจอเนี่ยเขาเป็นแบบ Vari Angle นะคะหรือว่าจอแบบ Flip ซึ่งสะดวกมากทุกคนสะดวกมากจริงๆนะเวลาที่แบบไปถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปที่เราต้องแบบถ่ายมุมต่ำๆอะไรเงี้ยมันสามารถพับ
พับสามารถพับจอ
เขาสามารถพับจอออกมาได้นะคะใช้งานง่ายมากซึ่งแน่นอนว่าจอแบบนี้นะคะสะดวกที่สุดแล้วสำหรับการถ่ายวิดีโอเย้
โดยเฉพาะถ่ายวิดีโอด้วยตัวเอง
ใช่ถูกต้องก็คือถ่าย
ครับผม
Vlog นี่คือสบายนะคะ
จัดมุมจัดอะไรได้เต็มที่นะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านบนนะคะจะแตกต่างกับกล้องตระกูล RX 100 ชัดเจนเพราะว่าตัวนี้เนี่ยไม่มี dial ปรับโหมดเหมือนใน RX นะคะจะเป็นปุ่มแทนซึ่งส่วนของปุ่ม Record นะคะจะใหญ่แล้วก็ค่อนข้างกดง่ายกว่า RX นะคะที่แบบเราต้องใช้นิ้วจิกอ่ะอันนี้ไม่ต้องใช้นิ้วจิกแล้วนะคะกดค่อนข้างง่ายอยู่เลยนะ
ใช่ ใน RX เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัญหาเป็นประเด็นเหมือนกันนะเวลาที่จะกด Record ทีเนี่ยต้องมาใช้เล็บจิกตรงข้างๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะน่าจะกดง่ายกว่าเยอะ
ต่อไปนะคะจะเป็นในส่วนของไมโครโฟนเนี่ยตัวนี้นะคะบอกว่าเขาปรับปรุงมาใหม่แล้วมีไมค์อยู่ด้วยกันนะคะ3แคปซูลใช้ในการรับเสียงซึ่งเราก็ทดสอบมาแล้วนะคะว่าแบบเอ้ยมันเป็นแบบไหนแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเสียงจากกล้องตัวนี้นะคะเป็นยังไงค่ะ
อัดยังวะ record ยัง record แล้ว อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบนะคะว่าวิดีโอของ 3 ตัวเป็นยังไงเนาะ อันนี้เป็น ZV-1 นะคะ อันนี้เป็น RX 100 Mark 5 นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกล้อง iPhone นะ ให้ฟังเสียงว่าตอนนี้เสียงรถมันขับผ่านเยอะแยะมากมายแล้วโอ้ <laughs> หลายกล้องมาก อันนี้ก็จะเป็นแนวตั้งนะคะ ระยะแบบระยะเดียวๆกันเลยเนาะ ให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จากที่ดูเนี่ย iPhone ก็จะเหลืองเหลืองเลย ติดเหลือง
ไปดูเรื่องเสียง
เออเรื่องเสียงเหรอ เสียงไม่รู้เป็นยังไงนะคะก็ลองฟังดู
เดี๋ยวเราไปฟังข้างใน
เหรอโอ้ เมื่อกี้อะถ้าตัวไหนได้ยินกว่า ได้ยินเยอะกว่านะ เหรอโอ้ เมื่อกี้อะถ้าตัวไหนได้ยินกว่า ได้ยินเยอะกว่านะ เหรอโอ้ เมื่อกี้อะถ้าตัวไหนได้ยินกว่า ได้ยินเยอะกว่านะ
แล้วก็ในส่วนของไมค์เองนะครับเขาจะแถมตัว Wind Muff นะครับหรือว่าไอหน้าตาแบบเนี้ยนะครับเหมือนขนแมวอะนะครับวิธีการใส่ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับใส่เข้าไปที่ Hot Shoe ได้เลยนะครับถอดที่ปิด Hot Shoe เดิมออกนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะฮะใส่แล้วก็จะเหมือนมีผมเพิ่มขึ้นมาน่ารักนะครับก็อย่าลืมหวีเป๋ให้น้องด้วยนะครับก่อนใช้นะครับจะบ้าอะไรไงล่ะโอ้ใส่ปกติเนี่ยแหละนะฮะบอกก่อนนะครับว่า Wind Muff ตัวนี้นะครับก็จะช่วยลดเสียงเพื่อภาพนะครับเสียงพวกเสียงลมเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปดูการทดสอบกันครับและนี่ก็คือเสียงจาก ZV-1 นะครับในตอนที่ผมไม่ได้ใส่เจ้าตัวนี้นะครับ Wind Muff นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปข้างในอีกทีนะครับแล้วเราจะมาฟังเสียงกันดูว่ามันแตกต่างกันแค่ไหนนะจ๊ะ นี่ก็คือเสียงจาก ZV-1 ที่ผมใส่ตัว Wind muff เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตัวขนแมวนะครับผมเสียงก็จะเป็นแบบนี้เลยนะจ๊ะ โอเคครับผมน่าจะมีความแตกต่างกันแหละนะครับ เสียงพวกพึบๆพับๆเสียง พายุเข้าอะไรเงี้ยก็คงจะหายไปนะครับผม ในส่วนของฟังก์ชันพิเศษที่เขาเพิ่มเข้ามาในรอบนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Background Defocus หรือว่า Bokeh Switch นั่นเองนะครับ ปุ่ม C1 ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็จะมีค่า default เป็น background defocus นะครับ สามารถเลือกได้ว่าอยากให้หน้าชัดหลังเบลอหรือว่าชัดทั้งภาพนะครับ คือมือใหม่หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ต้องรู้เลยว่าต้องปรับอะไรบ้างที่จะทำให้ได้หน้าชัดหลังเบลอ มาเลือกตรงนี้เอา น่าจะเป็นมิตรสำหรับมือใหม่มากๆ
ก็ไม่ต้องคิดเลย ก็กดอันนี้ก็อยากได้หน้าเบลอหลังชัด เอ้ยไม่ใช่
หน้าชัดหลังเบลอ
เฮ้
หน้าเบลอหลังเบลอ
เฮ้ ไม่น่าเล่น
พอเถอะ
พอเถอะนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้จะเป็นโหมดใหม่นะคะ เป็น Product Showcase นะคะ ซึ่งโหมดนี้เนี่ยมีประโยชน์มาก คีย์ลัดของเขาก็จะอยู่ที่ปุ่ม C2 นะคะ หรือว่าปุ่ม Delete นั่นเอง เมื่อเราเปิดโหมดนี้ขึ้นมานะคะ เขาจะสามารถช่วยโฟกัส Product ของเราได้เร็วมากขึ้น ไม่เหมือนกับแบบเราใช้กล้องปกติตัว
ปืดปาดกันเลยทีเดียว
ใช่ เร็วมาก ก็คืออย่างปกติเนี่ยบางทีกล้องมันโฟกัสตาเราอยู่แต่พอเรายื่นของเนี้ยมันไม่โฟกัสของ
ครับ
เพราะว่ามันโฟกัสหน้าเราอยู่ ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้แบบสามารถโฟกัสสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าได้ โดยที่เราไม่ต้องแบบเอามือมาบัง ซึ่งมันดีมากสำหรับคนที่ทำรีวิว Product หรือว่าเป็น Beauty Blogger นะ
ใช่ ก็นึกภาพเมื่อก่อนที่เวลาจะยื่นของไปเนี่ย มันยังเห็นหน้าเราอยู่ต้องเอามือมาบังไว้ เพื่อให้กล้องไม่เห็นหน้าเรา แล้วก็จะได้โฟกัสที่สินค้า จริงๆแล้วหลักการของเขาก็คือถ้าปกติคุณเปิด Face Detection นะครับ แล้วเปิด Product Showcase ไปด้วยนะครับ เขาจะตัด Face Detection หรือว่าพวก IF อะไรเงี้ยออกนะครับ แล้วก็ไปเพิ่ม Sensitive ของโฟกัสด้วยนะครับ ให้ไม่ว่าอะไรมาตัดหน้าเนี่ย ก็คือไปโฟกัสอันใหม่ทันที เพราะฉะนั้นต่อให้หน้าคุณอยู่ในเฟรม ก็จะโฟกัสสินค้าได้รวดเร็วนะครับ อันนี้มีประโยชน์มากๆจริงๆ อีกอันนึงที่แพทไปลองมา
Soft Skin Effect
หน้าเนียนนั่นแหละ
ใช่ หน้าเนียนหรือโหมดหน้าเนียนนี่คือเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ อย่างตัวนี้เนี่ยเขาจะมีโหมดหน้าเนียนหรือว่า Soft Skin Effect มาให้อยู่ 3 ระดับด้วยกันนะคะ ก็มี Low Medium แล้วก็ High นะคะ
มีเดียมนี่กึ่งดิบกึ่งสุกเลยนะ อร่อยเลยเนาะ โอเค
โอเค
ต่อ
3 ระดับอย่างที่บอกไปนะคะ พิเศษตรงว่าตัวนี้เนี่ย Soft Skin Effect นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอ
ซึ่งเป็นตัวแรกของกล้อง Sony เลยนะ ที่สามารถถ่าย Soft Skin Effect ในวิดีโอได้
มันดีมากสำหรับคนที่ไม่มีความมั่นใจในการที่จะเอาตัวเองไปอยู่หน้ากล้อง การเปิดแบบ Soft Skin นี่ก็คือมันเป็นการทำให้หน้าเราเนียนโดยที่มันไม่เสียรายละเอียดอื่นๆ แล้วมันก็ดูไม่ปลอมด้วย
เอาไปใช้มาชอบใช่ไหม
ชอบมาก ก็มีวิดีโอให้ดูนะคะ เทียบสีรูปแบบเนาะ
ครับ
ก็มีแบบปิดนะคะ มีแบบ low medium แล้วก็ high นะคะทุกคนลองเทียบกันดูนะคะ
ครับผม
ว่ามันแตกต่างกันยังไง แล้วก็ใครชอบแบบไหนก็บอกกันด้วยนะจ๊ะ
โอเคครับ ทีนี้มาถึงในเรื่องของกันสั่นบ้างนะครับ กันสั่นเนี่ยเขาบอกว่าช่วยได้ 4 stop นะครับ เราก็เลยทดสอบมาให้ดูนะครับ อาจจะไม่ได้ทดสอบแบบปกติทั่วไปที่ผมทำนะ แต่ว่าก็ลองถ่ายวิดีโอมาให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ผมว่านะครับด้วยความที่กล้องเขาตัวเล็กนะครับน้ำหนักเบานะครับสามารถถือเขาให้นิ่งได้แบบง่ายๆเลยนะถ้าเราอยากให้นิ่งกว่านั้นถ้าเดินหรือว่าแขนแนบลำตัวอะไรเงี้ยนะครับเพื่อไม่ให้ภาพมันสั่นไหวส่วนวิดีโอที่ได้เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะเอาไปถ่ายช็อตแบบช็อตปั้นนะครับหรือว่าแบบช็อตบรรจงถ่ายอะไรเงี้ยได้เลย
ความสามารถด้านวิดีโอนะคะ จะถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ 4K 30 เฟรม per sec นะคะ แล้วก็ Full HD 120 เฟรม per sec ก็คือเอาไปใช้งานจริงจังเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ คุณภาพวิดีโอของ Sony อะเนาะ อย่างที่เรารู้กันว่าเขาก็แบบดีอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งตัวนี้มันเป็น
ครับ
Compact ตัวเล็ก ที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ดีขนาดนี้
ใช่
คุณภาพของวิดีโอเนี่ยถือว่าเกินตัวเอามากๆเลยนะคะ ใครอยากจะเอาไปถ่ายแบบทำคอนเทนต์ลงโซเชียลอย่างนี้ก็ถือว่าตัวนี้เหลือๆ
เหลือๆหลายๆคนจะเอาไปถ่ายแบบ
ใช่ เหลือๆเลย
TikTok
IG
IG อะไรเงี้ยก็ได้นะครับเพราะว่าวิดีโอแนวตั้งใน ZV-1 เนี่ยเขาก็กลับด้านให้ด้วยนะ
สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ อยากให้เราสองคนมาทำคลิปร่วมกันอีกก็บอกกันได้นะจ๊ะ
อีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่มีมาตั้งแต่ในตระกูล RX แล้วนะครับนั่นก็คือ Built-in ND นะครับเขาก็ใส่มาใน ZV-1 เหมือนกันใช้ได้ทั้งในภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอด้วยอันนี้ประโยชน์หลายอย่างเลยนะโดยเฉพาะในคนที่ชอบถ่ายวิดีโอนะครับปกติถ้าเราอยากได้วิดีโอฉากหลังเบลอถ่ายตอนกลางวันแสกๆแบบเนี้ยนะครับ speed มันจะค่อนข้างสูงนะครับพอต้องใช้ speed สูงเนี่ยการเคลื่อนไหวมันจะแข็งๆถ้าอยากได้แบบ motion blur แบบเนียนๆนะครับปกติต้องใช้ชัตเตอร์2เท่าของ frame rate นะครับตามกฎของ180 ดีกรีนะครับซึ่งมันก็จะสว่างเกินไปแน่นอนนะครับเพราะว่า speed มันก็จะช้านะครับเราสามารถใช้ built-in ND ช่วยได้แบบในภาพนี้เลยนะครับผมทีนี้ในส่วนของ Super Slow Motion นะครับที่มีในตระกูลอย่าง RX ทั้งหลายแหล่นะครับก็ใส่มาใน ZV-1 เหมือนกันนะตัวนี้นะครับสามารถถ่าย slow ได้ถึง 1,000 เฟรมกันเลยทีเดียวนะฮะเอาไปเล่นอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับก็ถ่ายมาให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับแล้วก็วิดีโอของกล้อง ZV-1 ตัวนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ S-Log 2 S-Log 3 นะฮะหรือว่า HLG มาให้ด้วยนะครับ S-Log เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไปเกรดสีนู่นนี่นั่นได้นะครับแล้วก็ส่วน HLG เนี่ยก็จะเป็นไฟล์วิดีโอแบบ HDR นะครับก็เพิ่ม Dynamic Range ได้อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้งานแบบนั้นได้ด้วยถือว่าให้มาอย่างจัดเต็มนะครับสำหรับความสามารถด้านวิดีโอครับผมในส่วนของความเร็วโฟกัสนะครับก็เรียกได้ว่าหายห่วงนะครับเพราะว่ายกทั้งระบบมาจากตระกูล RX ก็ว่าได้นะครับความเร็วโฟกัสของ Sony เนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วอ่ะนะพอใครนึกถึง Sony นะครับก็จะนึกถึงเรื่องความเร็วโฟกัสอยู่แล้วนะครับผมก็ได้ทดสอบมาให้ดูนะครับในส่วนของความเร็วโฟกัสนะครับก็คือให้แพทเดินเข้าเดินออกนี่แหละนะประมาณนี้เลยนะครับ มาถึงข้อสรุปครับ เดี๋ยวเราจะสรุปเป็นข้อๆตามเดิมนะครับ ว่าอะไรคือสิ่งที่เราค่อนข้างชอบนะครับ แล้วก็มีข้อสังเกตอะไรบ้างนะครับ โอเค อย่างแรกเลยนะครับ skin tone แพทชอบไหม
ชอบมากนะคะ skin tone สวยมากแล้วด้วยความที่เขามี soft skin effect เนาะมันก็ช่วยทำให้แบบวิดีโอเรามันดีขึ้นอะแล้วตอนที่เราถ่ายมันมีความมั่นใจเยอะขึ้นนะเพราะหน้าเราสวยแล้วอะ
ครับ อีกอันหนึ่งที่คิดว่าแพทน่าจะชอบนะ Product Showcase ชอบไหม
ชอบมาก อันนี้นี่ใครสาย beauty blogger สายรีวิวนี่คือดีมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็เคยมีปัญหากับการถ่ายวิดีโอแล้วแบบมันไม่โฟกัสของเราอะตัวนี้ถ้าเปิดปุ๊บก็โฟกัสของเลย
บางที มันก็วืดวืดวายวาดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นะ ใช่ ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าโฟกัสเร็วด้วยนะ
ครับผม
โฟกัสเร็วด้วยไม่ได้แบบปวดหัวด้วยนะคะ
จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆนะ แต่ว่าเขาก็ทำมาเพื่อให้มือใหม่หรือว่าแบบคนที่ยังใช้กล้องไม่คล่องเนี่ยใช้ได้ง่ายขึ้น
ใช่ต้องค่ะ
ถือว่าใส่ใจนะครับผมตัวนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่ชอบมากๆนะครับ ก็จะเป็นจอพับ เพราะว่าพี่เป็นคนชอบกล้องที่มีจอพับนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวแรกนะครับของ Sony ที่เป็นจอพับแบบนี้นะครับ ทาง Sony เขาก็แย้มๆมาเหมือนกันนะ บอกว่าถ้าตัวนี้ขายดีก็อาจจะมีใส่เพิ่มในตัวอื่นของ Sony ก็เป็นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไว้ซื้อที่ZOOMCamera นะครับสำหรับ ZV-1 ตัวนี้
ขายของเฉย
นิดหนึ่งนะครับ
โอเค
โอเค ทีนี้ข้อสังเกตอย่างแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของร้อน
ร้อน
อากาศอะร้อน
อากาศ
ช่วงนี้นะ
ร้อน
จะไม่ห้ามกันหน่อยเหรอ
เดี๋ยวหนูจะร้อนตามพี่แล้วเนี่ย
<laughs> หัวร้อนใช่ไหม
ใช่
โอเคนะครับ เครื่องเนี่ยเขามีความร้อนอยู่นิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยแหละ ก็รู้สึกได้เลยแหละ
ก็ร้อนอ่ะ
ร้อนเลยแหละ สถานที่ที่เราไปถ่ายก็ร้อนด้วยนะครับตัวเครื่องเนี่ยมันก็มีความร้อนขึ้นมาจับปุ๊บแล้วก็รู้สึกได้เลยว่ามันร้อนนะครับ
ใช่ ใช่
แต่เท่าที่ใช้งานนะครับ ก็ยังถือว่าใช้งานได้เรื่อยๆ ไม่มีการ overheat หรือว่าแบบดับไปเลย ไม่มีอีกอันหนึ่ง
แบตเนี่ยอาจจะหมดเร็วหน่อย เพราะว่าก้อนเขาเล็ก ด้วยความที่เขาตัวเล็กด้วยแหละ
ต้องบอกว่าถ้าเป็นภาพนิ่งเนี่ยก็น่าจะได้อยู่
ก็น่าจะเหลือๆ
แต่พอถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยกล้องมันตัวเล็กอย่างที่แพทบอกนะ แล้วก็แบตเนี่ยมันก็เล็ก ถ้าถ่ายวิดีโอเนี่ยอาจจะต้องมีเพิ่มสักหน่อย
ใช่ อาจจะต้องมีสัก 1-2 ก้อนเพิ่มขึ้นมา กันเหนียว
ครับผมประมาณนั้นก็ซื้อเพิ่มกันขึ้นมานะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ
ใช่ ซึ่งตัว RX 100 Mark 5 ก็เหมือนกันนะ
เหมือนกันใช่เพราะว่าใช้แบตตัวเดียวกัน
ใช่ ถูกต้องค่ะ
ครับผม สำหรับภาพรวมของกล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นกล้องที่น่าใช้ตัวหนึ่งครับ พกพาก็ง่ายนะครับ ราคาไม่แพงเกินไปครับ 22,990 บาทนะครับ แต่ว่าความสามารถที่มีเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับคนที่อยากพกกล้องง่ายๆนะครับ ยกขึ้นมาถ่ายได้ทุกเมื่อนะครับ ผมว่ากล้องตัวนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งเลยนะครับ แล้วแพทว่าไงบ้าง
สำหรับแพทนะ เป็นแพทแพทซื้อ ราคาคือมันไม่แพงเลยสำหรับคุณภาพขนาดนี้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นกล้อง compact เนาะ ผู้หญิงอะไม่อยากพกอะไรหนักๆอยู่แล้ว และที่สำคัญก็คือแบบมันถ่ายสวยด้วย ทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอนะคะ อย่างบางทีถ้าเราแบบว่าไปถ่ายเพื่อนอะไรเงี้ย แล้วแบบเราเปิดโหมด soft skin effect อะ เพื่อนที่เราถ่ายด้วยก็อาจจะมีความมั่นใจเยอะขึ้น แล้วมันยังต่อไมค์แยกได้ อันนี้แพทว่าแพทโอเคเลย แล้วมันมีโหมดที่แบบ Product Showcase ที่แบบ เผื่อจะเอาไปถ่าย YouTube ถ่าย YouTube Blogger อะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างโอเคนะคะ
ใช่ จริงๆมันก็เป็นมิตรสำหรับมือใหม่สำหรับใครทุกคนแหละนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันก็ง่ายไปหมดมันอยู่ในแค่ปุ่มเดียวอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้
ใช่ ใช่
ก่อนจากกันนะครับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกล้อง Sony ZV-1 ตัวนี้นะครับสามารถคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ